ก่อนที่เราจะไปเขียน ladder PLC นะครับ เราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าคำสั่งใน PLC มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแปรเป็นอะไรใช้งานยังไงนะครับ หลักๆในวิดีโอนี้นะครับ จะใช้คำสั่งแค่ 2 ตัว ก็คือ input relay และ output relay นะครับ ส่วนคำสั่งที่เหลือวิดีโอถัดๆไปนะครับ ค่อยมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาดูที่ input relay นะครับ input relay เนี่ยเขาจะบอกว่า input นะครับจะแทนสัญลักษณ์อุปกรณ์เป็นตัว x ส่วน output นะครับจะแทนสัญลักษณ์อุปกรณ์เป็นตัว y นะครับ input เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่ x 0จนถึง x 177นะครับ เหมือนกัน output ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ y 0ถึง y 177แล้วแต่เราจะเลือกใช้เลยนะครับว่า เราอยากใช้เลขตัวไหนนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่หน้า contact นะครับ หน้า contact แบ่งอย่างนี้เนาะปึ๊บฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ input เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า input เราจะแทนค่าเป็น x นะครับ x 0จนถึง x 177ใช่ไหมครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ output ใช่ไหมครับ output ก็เหมือนกัน ใช้ตั้งแต่ y 0จนถึง y 177นะครับ ต่อมาเรามาดูที่สวิตช์ทั้งสองตัวนะครับ หน้า contact ทั้งสองตัวนี้สวิตช์นะครับ ตัวแรกนะครับ normally open หรือสวิตช์ N O ใช่ไหมครับ ส่วนตัวที่2ก็คือ normally close หรือสวิตช์ NC นะครับ โดยนะครับ normally open เนี่ย logic เริ่มต้นของมันก็คือ 0 0เนาะเป็นสี logic เริ่มต้นเป็น0 นะครับ ส่วน NC เนี่ย logic เริ่มต้นเป็น 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราป้อนค่านะครับ หรือกดสวิตช์ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับปึ๊บ กดสวิตช์ จะทำให้หน้า contact ของสวิตช์ NO เนี่ยติดกัน นะครับ เราจะทำให้ ปึ๊บ ไหลไปหา output ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สวิตช์ NC ลืมบอกไปนะครับ เมื่อกดสวิตช์นะครับ จาก logic ที่เป็น 1 ของสวิตช์ NO เนี่ย จะกลายเป็น logic 1 นะครับ ตอนยังไม่กดจะเป็น 0 นะครับ เมื่อกดแล้วจะเป็น 1 ใช่ไหมครับ เพราะหน้า contact สัมผัสกัน ต่อมาก็คือสวิตช์ NC นะครับ ตอนเรายังไม่กดสวิตช์เนี่ย กระแสสามารถไหลผ่านไปหา output ได้เลย ถูกต้องไหมครับ แต่เมื่อเรากด ปุ๊บ เมื่อเรากด นะครับ หน้า contact ก็จะเปิดออก ทำให้ กระแสไหลไปไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันก็คือ สถานะเริ่มต้นนะครับ logic เริ่มต้นของ NC เนี่ยก็คือ 1 นะครับ เมื่อกดสวิตช์ก็จะกลายเป็น 0 จะสังเกตว่า 2 สวิตช์นี้ทำงานสลับกัน ถูกต้องไหมครับ NO เนี่ยเริ่มจาก logic 0 NC เริ่มจาก 1 นะครับ การต่อใช้งานก็เลยแตกต่างกันนะครับ ส่วน output นะครับ รอรับค่าจาก สวิตช์พวกนี้แหละ รอรับค่าเข้ามานะครับ ไปดูตัวอย่างกัน ปึ๊บ ตัวอย่างนะครับ normally open และ output นะครับ normally open เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันคือสวิตช์ NO สวิตช์ NO นี่คือหน้า contact แบบเปิดแต่หา output เนาะ เพราะฉะนั้น เราอาจจะแทนตัวแปร เป็น x 0 ถูกต้องไหมครับ แล้ว output เราล่ะ เป็น y 0 ใช่ไหมครับ output เราเป็น y input เราเป็น x ตอนนี้ หน้าสัมผัส มันเปิดอยู่ output เราทำงานไหมครับ logic เราเป็น 0 อยู่ Output เราทำงานไหมครับ ไม่ทำงานนะครับ เราต้องกดสวิตช์ x0 ตรงนี้นะครับ ให้หน้า contact สัมผัสกัน ทำให้ กระแสสั่งงาน output ได้ ทำให้ output ทำงานนะครับ โอเคเนาะ ต่อมา NC นะครับ สวิตช์ NC ตอนที่สถานะเริ่มต้นนะครับ logic ของมันเนี่ยก็เป็น 1 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น กระแสคำสั่ง เลยทำให้ output ทำงานนะครับ ทำงานเลยตั้งแต่แรกนะครับ แต่เมื่อเรากดนะครับ กดปุ๊บ หน้า contact ตรงนี้จะหายไป ทำให้นะครับ หน้า contact หายไป ทำให้กระแสไหลผ่านไปไม่ได้นะครับ แล้ว logic ที่เป็น 1 ตอนเริ่มต้นนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ก็จะกลายเป็น 0 แต่เมื่อนะครับ เราปล่อยสวิตช์นะครับ กระแสก็จะไหลผ่านไปหา output ได้เช่นเดิม นะครับ โอเค หลังจาก ที่เรารู้ทฤษฎีเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ไปเขียน ladder บน GX Work 2 ได้เลย สำหรับโจทย์ของวันนี้นะครับ ก็คือใบงานที่ 1 ของ Dino นะครับ วงจรควบคุมหลอดไฟ LED นะครับ ให้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ตามนี้นะครับ 1 PLC 2 Push Button Switch นะครับ 3 Pilot Lamp 4 สายไฟ สำหรับโจทย์นะครับ โจทย์ก็คือตรงนี้ โจทย์นะครับ เขาบอกว่าเมื่อกดสวิตช์ S1 ใช่ไหมครับ S1 ให้แลมป์1ติด ใช่ไหมครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า เมื่อกดใช่ไหม แสดงว่าณตอนนี้ปุ่มยังไม่โดนกด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ ladder switch นะครับที่เป็น NO นะครับ สั่งออกไปให้แลมป์หนึ่งติดใช่ไหมครับปึ๊บ แลมป์หนึ่ง ออกไปแลมป์ ครับและเมื่อปล่อยมือให้แลมป์หนึ่งดับ แสดงว่านะครับ เมื่อเรากด แลมป์หนึ่งจะติดถูกต้องไหมครับ และเมื่อปล่อยมือแลมป์หนึ่งก็จะดับ โอเคนะครับส่วน เมื่อกดสวิตช์ปุ่ม immer จะไม่สามารถกด S1 ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเสริมกันนะครับ นี่คือโจทย์ของวันนี้นะครับ GX Work 2 นะครับ ให้เราสร้าง new project นะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วเนาะ new project นะครับ กด new เข้ามา ให้เลือกซีรีส์ที่เป็น FX CPU นะครับ แล้ว type ก็เป็น FX 2N โอเคนะครับ ตามโจทย์ ที่ได้บอกไปข้างต้นเนาะ ก็จะเป็นเมื่อกดสวิตช์ที่ 1 ให้ lamp 1ติด แล้วเมื่อปล่อยสวิตช์ที่ 1 ให้ lamp 1ดับนะครับ โดยวิธีการเขียน ladder ก็คือ ฟังก์ชันด้านบนนะครับ ก็จะมีหน้า contact ต่างๆอยู่เนาะ ตามโจทย์ก็คือเมื่อกดสวิตช์เพราะฉะนั้นหน้า contact จะยังไม่ติดกันนะครับ หน้า contact เป็นหน้า contact ที่เปิดอยู่ก็หรือก็คือ F5 นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหน้า contact NO นะครับ ทีนี้ input นะครับ ตัวแปรของมันนะครับ ก็คือตัว x เนาะ อย่างที่เรารู้กัน x นะครับ แทนเป็น x ที่เท่าไหร่ล่ะตั้งแต่ x 0ถึง x 177 เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมให้เป็น x 0นะครับปึ๊บเมื่อกด x 0 lamp 1จะติด lamp 1ของเรานะครับ ก็คือ output ซึ่งนะครับ output ของเราหน้า contact จะอยู่ที่ F7 นะครับ กด F7 ขึ้นมาปึ๊บทีนี้นะครับ output ตัวแปรเราจะแทนด้วยตัว y ถูกต้องไหมครับ ตัว y หลังจากนั้นใส่อะไรล่ะ y 0ถึง y 177 แล้วแต่เราจะใช้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น y 0เนาะเอาปึ๊บหน้า contact y 0แล้วจากนั้นนะครับ ให้เรากด compile ด้วยการกด F4 หรือ compile ด้านบนก็ได้นะครับ กดมาที่ compile แล้วกด F4 ปึ๊บหลังจากนั้นนะครับ ladder เราไม่ได้มีปัญหาอะไร เราก็ลองกด Start Stop Simulator ตรงนี้ครับ Simulation ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ รอ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราจะจำลองการกดสวิตช์ x0 ด้วยการ คลิกขวาไปที่สวิตช์ x0 นะครับ มาที่ debug modify value หลังจากนั้นนะครับ device ของเราตรงนี้เลยสังเกตว่าเป็น x0 ทีนี้นะครับเราจะกดให้มันทำงานด้วยการกด on นะครับ เสมือนการกด สวิตช์จริงๆนะครับ ปึ๊บ กดเข้าไปนะครับ Y0 ของเรา จะทำงาน นะครับ เมื่อเราปล่อยสวิตช์ ปึ๊บ Y0 ก็จะดับนะครับ กดติดปล่อยดับ นะครับ Y0 ทำงาน Y0 ดับนะครับ